จรรยาบรรณหมอดูหรือมารยาทของโห เป็นคุณสมบัติสำคัญ เบื้องต้น และพึงตระหนักต่อจรรยาบรรณ ซึ่งเป็นสิ่งที่นักพยากรณ์หรือโหศึกษา และยึดถือเป็นข้อปฏิบัติ ใช้เป็นแนวทางในการประกอบอาชีพ อาทิ มีกลอนสอนใจแต่ครั้งโบราณว่า ทายสามีภรรยาให้ราคี ทายชีวิตวิบัติตัดชันษา ทายคุณโทษทารกทาริกา เรียนโหราครูห้ามการทำนาย อย่างไรก็ตาม หากโหเห็นหรือเจ้าชะตาถาม แล้วพบว่าดวงกำลังถึงฆาต อยู่ในเคราะห์ อย่าไปบอกโต้งๆว่า ดวงถึงฆาตนะ ชะตาขาดแล้ว ให้บอกเป็นแนวทางการทำบุญไถ่ชีวิตสัตว์ การอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวร เพราะจะส่งผลดีต่อเจ้าชะตา หลักเกณฑ์การพิจารณา ดวงคนฆาต หรือตกมรณกรรม หนึ่ง มีบาปเคราะห์ร้ายมาทับลัคนา หรือดาวเจ้าเรือนลัค ยิ่งมากดวงเท่าไหร่ ยิ่งให้โทษมากเท่านั้น และถ้าหากมาจากเรือนมรณะด้วยแล้ว ต้องระวังให้มาก สอง มีบาปเคราะห์ร้ายมาทำมุมกากบาท เล็งปลายหอก ห้อมล้อมลัคนา หรือดวงเจ้าเรือนลัคนา ยิ่งมากดวงเท่าไหร่ ยิ่งให้โทษมากเท่านั้น สาม ลัคนาจร หรือดวงเจ้าเรือนลัคนา จรอยู่ในภพมรณะ หรือจรร่วมกับดาวมรณะในพื้นดวง สี่ ดาวอังคาร ซึ่งเป็นดาวคาด มักจะทับลัค จรร่วมกับดาวเจ้าเรือนลัค หรือทำมุมให้โทษแก่ลัคนา หรือดวงเจ้าเรือนลัค ห้า ดาวเสวยอายุ เสวยแทรก มักจะเป็นดาวบาปเคราะห์ หรือไม่ก็เป็นดาวที่เป็นเจ้าเรือนภพทุสถานะ หรือดาวลอยในภพทุสถานะ อริ มรณะ วินาศนะ หก ผู้ที่อายุสั้น ตายด้วยอุบัติเหตุ หรือฆ่าตัวตาย ในพื้นดวง ดาวเจ้าเรือนลัค มักจะอยู่ในภพมรณะ และมักจะมีดาวมรณะ หรือดาวอังคาร มาสัมพันธ์กับลัคนา เจ็ด หากอยากรู้ว่าจะตายในวัยใด ให้พิจารณาดาวครองวัยในพื้นดวงว่า สัมพันธ์กับดาวเจ้าเรือนมรณะ หรือดาวอังคาร มากน้อยเพียงใดหรือไม่ ไปอยู่ในภพมรณะหรือไม่ หรือถูกดาวบาปเคราะห์เบียนให้โทษมากน้อยเพียงใด หากกุมดาวมรณะ จรอยู่ในภพมรณะ หรือถูกเบียนมากๆ จากบาปเคราะห์ ถือว่าวัยนั้นเป็นวัยตกอับ เป็นวัยเคราะห์ร้าย ต้องระวัง และแปด ในดวงที่ชะตาถึงฆาต ส่วนมากดาวสำคัญสำคัญ เช่นจันทร์ สอง โหโบราณใช้แทนลัคนา พฤหัส ห้า หมายถึงสุขภาพร่างกาย การมีชีวิต ภาษาบาลีเรียกชีโว และอาทิตย์หนึ่ง ดาวแห่งแสงสว่าง ธาตุไฟ ตัวก่อกำเนิดสิ่งมีชีวิต จะถูกบาปเคราะห์เบียนอย่างมากทุกดวง พระครูวรคุณประยุต หรือหลวงพ่อพิพัฒน์มงคล คุณอายุตโต เจ้าอาวาสวัดพิพัฒน์มงคล เจ้าคณะอำเภอทุ่งเสลี่ยม ตำบลทุ่งเสลี่ยม อำเภอทุ่งเสลี่ยม จังหวัดสุโขทัย บอกว่า เมื่อพูดถึงความตาย คนจำนวนมากคิดว่า เป็นเรื่องอัปมงคล แต่ความจริงแล้ว ความตายกับการมีชีวิตอยู่ เดินขนานเกือบจะเป็นเส้นเดียวกัน ทุกครั้งที่เปลี่ยนพศใหม่ เราฉลองกันชนิดที่เรียกว่า ลืมตาย ซึ่งแท้ที่จริงแล้ว เราใกล้ความตายเพิ่มขึ้นอีกปี สรรพสิ่งในโลกนี้ ทุกชีวิตไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ หรือสัตว์เดรัจฉาน ล้วนมีความตายอยู่เบื้องหน้า จะมองเห็นชัดเลยว่า ทุกย่างก้าวเข้าไปสู่ความตาย มนุษย์ที่เกิดมาในโลกนี้ เมื่อยังอยู่ในวัยเด็ก อยากให้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ แต่จะคิดไม่ว่า นั่นแหละ คือการก้าวเข้าสู่จุดสุดท้ายคือวัยชรา และแตกดับสลาย ถอดร่างกายสังขารคืนธรรมชาติไปในที่สุด ไม่เหลือแม้แต่เสื้อผ้าติดตัว ทุกวันนี้ คนเราดิ้นรนทำมาหากิน ตามวิถีชีวิตของตน แย่งชิงกัน ทำร้ายกัน เพื่อรักษาผลประโยชน์ เพื่อจะได้สิ่งที่ต้องการมาเป็นของของตน จะผิดหรือถูกอย่างไร ไม่ได้คิด บางคนร่ำรวย กินสิบชาติก็ไม่หมด แต่ก็ยังดิ้นรนแสวงหาอีก เพื่อให้ได้มาให้มากๆขึ้นเรื่อยๆ คำว่าความพอดี ไม่มีในมนุษย์ผู้มักได้ในปัจจุบัน อันจะนำไปสู่การเห็นแก่ตัว เห็นแก่ผลประโยชน์ส่วนตนเป็นใหญ่ เรียกว่าไม่รู้จักพอนั่นเอง เคยคิดบ้างไหมว่า สมบัติของเรามีมากมายแล้ว เราจะครอบครองไปชั่วกาลนาน ไม่แปรเปลี่ยน เคยคิดไหม ว่าตนอยู่ได้ไม่เกินหนึ่งร้อยปี หรือมากกว่าร้อยปีนิดหน่อย ก็จะต้องลาจากโลกนี้ไป เราเอาสมบัติที่เรามีอยู่นี้ ติดตามเราไปด้วยได้ไหม เราเคยคิดถึงสมบัติในภพภูมิชาติหน้าบ้างไหม คิดหาทางทำสมบัติในชาตินี้ ให้ติดตามเราไปในชาติหน้าบ้างไหม การแสวงหาและดิ้นรนอย่างไม่มีที่สิ้นสุด เป็นเหตุแห่งความทุกข์ทั้งปวง ใครอย่าปฏิเสธเลยว่า ไม่เป็นทุกข์กับสิ่งที่ตนแสวงหามาได้เหล่านี้ เมื่อได้มาแล้ว หากเราใช้มันไม่เป็น ก็ยิ่งเป็นทุกข์เข้าไปใหญ่ หากเราใช้มันเป็น หรือเราสามารถเป็นนายมัน เราสามารถควบคุมมันได้ก็จะเป็นสุข แท้ที่จริงแล้ว ความสุขที่แท้จริงนั้น เราแทบไม่ต้องแสวงหา เพราะความสุขที่แท้จริง มันอยู่ใกล้ตัวเรา อยู่ตรงลมหายใจเข้าออกนั่นเอง หากเรามีความฉลาดในการบริหารลมหายใจแล้วไซ ความสุขที่แท้จริง ต้องเป็นของเราอย่างแน่นอน ความสุขที่แท้จริงนั้น คือหนึ่ง มีความยินดีในสิ่งที่ตนได้ พอใจในสิ่งที่ตนมี และประกอบการงานโดยชอบ สอง แบ่งปันวัตถุสมบัติทั้งหลายให้แก่ผู้ที่เป็นที่รัก ผู้ที่เป็นที่เคารพนับถือ สาม บำเพ็ญทานบารมี โดยบริจาคสิ่งของให้เป็นสาธารณกุศล สาธารณประโยชน์ และบำรุงพระพุทธศาสนาให้เจริญมั่นคง โดยไม่เดือดร้อน สี่ ทำตนให้เป็นที่รักของลูกหลาน ญาติมิตร ผู้บังคับบัญชา ผู้ใต้บังคับบัญชา ให้เขาเคารพนับถือ ยกย่องสรรเสริญได้อย่างสนิทใจ สรรพสัตว์ทั้งหลาย ถ้าลืมความตายเสียแล้ว ชีวิตก็ไร้ค่า เราควรระลึกนึกถึงอยู่ตลอดเวลาว่า สักวันหนึ่ง เราจะพบกับความตายอย่างแน่นอน เมื่อคนเข้าวัดก็ถึงธรรม พระครูวรยุทธประยุทธ์บอกว่า จากการนั่งปฏิสันถาน ตอนรับศรัทธาญาติโยมที่เข้าวัด จะเห็นสาธุชนเข้าวัดกันอย่างเนืองแน่น ได้เห็นคนหลายจำพวก ทั้งคฤหบดี เศรษฐี พ่อค้า ผู้มั่งมี ผู้ยากจน และอาจมีทั้งโจรผู้ร้ายด้วยก็ได้ อย่างไรเสีย ถือได้ว่าผู้ที่เข้าวัดทำบุญทำกุศล ถวายทาน รักษาศีล เจริญภาวนานี้ ยังดีกว่าผู้ที่ยังหลงมัวเมาอยู่ในอบายมุข วัดก็ไม่เข้า พระเจ้าก็ไม่ไหว้ คนที่เข้าวัดถึงจะเป็นคนยากดีมีจน หรือผู้ร้ายก็ตาม แต่เขาเหล่านั้นยังมีจิตใจเป็นธรรมอยู่บ้าง คนดีคนชั่วที่เข้าวัดมาแล้ว ยังมีโอกาสได้ฟังธรรมะ ได้เห็นพระพุทธรูป ได้เห็นถาวรวัตถุ เมื่อเห็นสิ่งนี้แล้วจิตใจย่อมน้อมไปในทางที่ดี ทำให้เป็นคนคิดดีพูดดีทำดี ไม่มากก็น้อย วัดทุกวัดหากมีธรรมะอย่างเดียว ก็ไม่อาจนำธรรมะเข้าถึงญาติโยมทุกคนได้ เพราะคนเหล่านั้นมีระดับปัญญาระดับความคิดต่างกัน จำต้องมีพิธีกรรมอันเป็นการดึงญาติโยม ให้ตั้งอยู่ในคุณงามความดี เช่นการขอพร เมื่อลงมือคิดดี พูดดีทำดีแล้ว ผลของการคิดดี พูดดี ทำดีนี่เอง จะดลบันดาลให้ญาติโยม มีความสุข การสะเดาะเคราะห์ ก็เป็นการเสริมสร้างกำลังใจ ให้ญาติโยมได้ต่อสู้กับปัญหา เมื่อแก้ปัญหาได้ ก็จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน วิธีการเผยแผ่พระพุทธศาสนา มีทั้งเปลือก มีทั้งแก่น เปลือกนั้นเปรียบเสมือนพิธีกรรม ส่วนแก่นนั้นเปรียบเสมือนธรรมะ เมื่อเข้าวัดมาแล้ว ได้เห็นถาวรวัตถุ พระพุทธรูป พระภิกษุสามเณร ได้ประกอบพิธีกรรมทางศาสนา ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นมงคล เมื่อเห็นแล้วมีจิตใจชื่นบาน มีจิตใจเป็นบุญกุศลนี้ ถือได้ว่าได้ถึงเปลือก ต่อไปเข้าตรง ได้ลงมือทำคุณงามความดี ลงมือปฏิบัติธรรมะอย่างจริงจัง คือการถวายทาน รักษาศีล เจริญภาวนา นี่ถือได้ว่าถึงแก่น สรรพสิ่งในโลกนี้ ทุกชีวิต ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือสัตว์เดรัจฉาน ล้วนมีความตายอยู่เบื้องหน้า จะมองเห็นชัดเลยว่า ทุกย่างก้าวเข้าไปสู่ความตาย มนุษย์ที่เกิดมาในโลกนี้ เมื่อยังอยู่ในวัยเด็ก อยากให้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ แต่จะคิดไหมว่านั่นแหละ คือการก้าวเข้าสู่จุดสุดท้ายคือวัยชรา และแตกดับสลาย ถอดร่างกายสังขารคืนธรรมชาติไปในที่สุด